สวัสดีเจ้า ช่องยายวัน พัทยาชาแนลเนาะ นี้ยายวันกะกลับบ้านเด้อเนาะ ปิ๊กบ้านมาแป้เนาะ พอดีได้ออกมากลางโต้งเนาะ มาอ่างกลางโต้งเนาะ ก็มาย่ำป๋านะ มันก็บ่มีป๋าเนาะ เดี๋ยวยายวันจะแวะเก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งกับผักอะหยังก็เปิ้นฮ้อง ผักอะหยังบ่ฮู้เนาะ แต่บ้านยายวันเปิ้นฮ้องผักกันจ้องเนี่ยเนาะ แต่ทางปู๊นเปิ้นฮ้องว่าผักหยังบ่ฮู้นะ อันนี้ก็มาอ่างเนาะ มาแวะย่ำผักบุ้งก่อนเนาะ ยายวันก็อย่ามาเก็บผักบุ้งเด้อ เข้าใจ๋เนาะ มาจ้วยกั๋นเก็บผักบุ้งเนาะ ยอดงามๆ เนาะ ไปเยียะจะใดกิ๋นก็มีนะ ผักบุ้งเนี่ยเนาะ มา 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 มาจ้วยกั๋นเก็บผักบุ้งเด้อจ้าเนาะ มาจ้วยกั๋นเนาะ ว่าผักบุ้งมันงามก่อเนาะ เนาะ มาเด้อค่ะนะ เก็บผักบุ้ง ยายวันว่าจะเอาไปอันต๋ำน้ำพริกกะปิเนาะ ก็ดู แต่มันก็มีหลายอย่างเนาะ บ่ว่าจะเป๋นยอดผักบุ้ง เก๊าบอนเนาะ อันตอนนี้เปิ้นว่ามันเป๋นฮ่องน้ำเนาะ ฮ่องน้ำตี้ต่อมาจากอันอ่างตะกี้ตี้เฮาหันนั่นนะ ถ้าบ้านยายวันเขาว่าเป๋นหาง หางฮ่องกอกไอ้เนาะ ฮ่องกอกก็บ่ฮู้ อู้มาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายปู๊นเนาะ ฮ่องกอกกับฮ่องกอกคือกั๋นนั่นเนาะ ยายก็บ่ฮู้จักมันเป๋นจาใดเนาะ น่ะ เก็บผักบุ้งเด้อ ยอดงามๆ เนาะ ผักบุ้งก็ยอดงามแต่งาม ว่าออกเป๋นดงเป๋นดำเนาะ ไปตี้ฮ่องเนี่ยเนาะ แถวบ้านหากิ๋นต๋ามภาษา ต้ม ผัด แก๋งเนาะ ผัดใส่น้ำมันหอย ตำพริกกะปิเนาะ แก๋งส้มเนาะ แก๋งส้มใส่ปูใส่ป๋าเนาะ บ้านนอกเนาะ จะใดกะมาจ้วยกั๋นเก็บเด้อเนาะ ผักบุ้งยอดงามงาม ก่ำลังเก็บเนาะ เนี่ย ก่ำลังเก็บมา นี่ยอดจัดงามเนาะ ยอดขาวเนาะ ผักบุ้งยอดขาวนะ บ่แม่นผักบุ้งยอดแดง กะเหมาะพ่องเนาะ มันเป๋นอันหางฮ่องกอก มันเป๋นอันฮ่องน้ำ ฮ่องน้ำอ่างตะกี้นี่นะ อ่างตี้ว่าถ่ายไปเนาะ ผักบุ้งเนาะ ก็มีอันผักกันจองเนาะ ผักกันจองก็ดอกเหลืองๆ เนาะ ถ้าเป๋นตางอีสานเปิ้นฮ้องผักหยัง ภาษาไทยเปิ้นฮ้องผักโบกอี้ หรือว่าจาใดก็จ๋ำบ่ได้เนาะ เห็นเขาฮ้อง พ่องก็ฮ้องผักโบกเนาะ พ่องก็ฮ้องผักกันจองเนาะ พ่องเขาก็หลายๆ อย่างเนาะ อัน เอาไปเผาก็ลำนะ เอาไปเผาเนาะ เผากับตำส้ม ตำป่นเนาะ มันจะออกเป๋นดอกเหลืองๆ เนาะ What? บุ้งเนาะ งามขนาดเนาะ นี่ๆๆ ก็เนี่ย ผักบุ้งยอดขาว ใส่ถุงละ มาเถียงนานะเนาะ เก็บใส่ถุงแล้วกะว่าจะเอามาบ้านนี่แหละ ผักกาดจ้องดอกงาม ดอกเหลืองๆ เอามาลวกจิ้มน้ำพริกกะลำ เอามาเผามาย่างกะลำเนาะ ถ้าเห็นเป๋นจะใดกะ เข้ามายามคลิปยายวันแล้วก็ช่วยกดไลก์ กดแชร์เด้อ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อยายวันพัทยาตวยเด้อเนาะ อย่างใดก็ฝากหื้อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยายวันตวยละ มีคลิปหลายๆ คลิปเนาะ เดี๋ยวจะไปหาตกป๋ากั๋นเด้อ ป๋าบอกอย่างเหมาะนะ กดแชร์ กดไลก์ กดติดตามหื้อยายวันเต็มนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า เจอกั๋นคลิปต่อไป